จำไว้นะยายติ๋ว ห้ามไปชายหูชายตาให้พี่แดงน้อย ถ้าเธอทำ ฉันจะบอกให้คุณพ่อโบยเธอเหมือนที่โบยแม่เธอตอนคบชู้
คุณหนูอีคะ ทำไมชอบว่าแม่เนียนอยู่เรื่อยเลยคะ
ก็มันจริงนี่นาหรือว่าเธอยังมีหน้ามาเถียงว่าแม่เธอไม่ใช่นาง แม่เธอแอบทำเสน่ห์ให้คุณพ่อหลงพอท้องเธอก็เอาเธอมายัดเยียดให้เป็นลูกของคุณพ่อ ดีนะที่คุณพ่อจับได้
พอทีเถอะค่ะ เลิกพูดถึงแม่ฉันแบบนี้อีก
ฉันจะพูดถ้าเธอไม่เชื่อฟังฉัน รู้นะว่าเธอก็แอบชอบพี่แดงน้อย ฉันไม่มีวันยอมเธอหรอกจะบอกให้
ฉันยังไม่คิดเรื่องนี้หรอกค่ะ ฉันยังเด็ก ยังต้องเรียนหนังสือ
เชอะ แม่สนบอกอย่า ดูช้างให้ดูหางดูนางให้ดูแม่ แม่แกมันแย่ แม่แกมันแย่ได้ยินไหมว่าแม่แกมันแย่แม่แกมันแย่แม่แกมันแย่ ได้ยินไหมที่ฉันพูดว่าแม่แกมันแย่
ดัดอะไรก็ดัดได้ แต่ดัดสันดานนี่มันยากเย็นเหลือเกิน
แม่แกมันแย่
ทำไมนะลูกของเรียมถึงได้เป็นแบบนี้ได้
ได้ยินไหม ฟังฉันฟังที่ฉันพูดแม่แกมันแย่
ช่างสงสารเรียมแท้ๆ
แม่แกมันแย่ แกอย่าเอามือปิดหูแกต้องยอมรับความจริงว่าแม่แกทำชั่วกับแม่สนกับคุณพ่อของฉัน ฟังนะแม่แกมันแย่แม่แกมันแย่แม่แกมันแย่ได้ยินฉันไหมแม่แกมันแย่
แต่คนที่แย่กว่าก็คือคนที่ชอบว่าคนอื่นว่าแย่
แม่แก
โดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยแย่ที่สุดกว่าใครๆ
คุณป้านฤมล หนูพูดเรื่องจริงนะคะคุณป้าหนูไม่ได้โกหก
ความจริงที่เห็น มันก็อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เห็น คนเราน่ะ ไม่ควรที่จะว่าคนอื่นว่าไม่ดีไม่งาม ในการทำศึกสงครามเขายังเมตตากับคนที่บอบบาง นั่นคือจริยธรรมที่มนุษย์ควรพึงมีต่อกัน
หนูไม่ได้เห็น เนื้อทองเป็นศัตรูสักหน่อย
ดีจ้ะ ถ้าอย่างนั้น สองคน ดูที่มือป้านี่สิ ป้าจำได้ ว่านี่คือชุดของเนื้อทอง ที่คุณแม่ของทันตะวันพาเนื้อทองกับทันตะวันไปซื้อ เมื่อตอนที่มาเยี่ยมครั้งก่อน ถูกต้องไหมจ๊ะ
ค่ะ
และป้าก็ไม่คิดว่าเนื้อทองจะตัดกระโปรงสวยนี่จนขาด แล้วก็เอากระโปรงนักเรียนแล้วก็เสื้อที่ใส่อยู่บ้านมาใส่นั่งรถสปอร์ตไปกับพ่อเทิดศักดิ์ จริงไหมจ๊ะเนื้อทอง
หนูไม่ได้ทำนะคะคุณป้า หรือว่า หนูมันจะมากัดคะ
หนูที่ไหนมันจะมาเลือกปฏิบัติล่ะจ๊ะ ว่าจะกัดชุดของเนื้อทองแต่ว่าไม่กัดชุดของทานตะวัน และรอยขาดที่ป้าเห็นเนี่ยมันก็ไม่ใช่รอยหนูกัด แต่ว่ามันเป็นรอยกรรไกร และป้าก็จะไม่สอบสวนหรอกนะว่าใครเป็นคนตัด ใครทำอะไร ก็ย่อมละอายใจตัวเอง
หนูไม่ได้ทำ หนูไม่ละอายดอกค่ะ
ป้าอยากจะฝากการบ้านเอาไว้ให้นอนคิด ไม่ว่าคนกับหนูหรือว่าคนกับสัตว์ มันวัดกันที่ความยับยั้งชั่งใจไม่ไร้สติ ปิดเทอมครั้งนี้เนี่ยเราทั้งสองคนก็จะจบม แปด จะโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว ต้องรู้เรื่องผิดชอบชั่วดี เพื่อที่จะอยู่ร่วมกับคนอื่นในโลกนี้ได้อย่างสงบสุขกันทุกฝ่าย
แกทำให้ฉันโดนคุณป้าเดินหมดมานานทางอ้อม แกจงใจเอาชุดมาวางล่อตายคุณป้าเห็นใช่ไหม
ไม่ใช่นะคะ ความจริงคุณป้าท่านไม่ได้ว่าคุณหนูอีสักหน่อยนี่คะ
แกอย่ามาแกล้งทำหน้าเซ่อแกอย่ามาแกล้งทำตัวเป็นควาย แกน่ะมันใจแตกแม่แกมีผัวที่เดียวตั้งหลายคน ได้ยินไหมฮะ ว่าแกน่ะมันใจแตกเหมือนแม่แก
แม่ใครใครก็รัก พอทีเถอะนะคะ อย่าว่าแม่ฉันแบบนี้อีก
แกกล้าขึ้นเสียงกับฉัน แกเป็นลูกนางคนคบชู้ แม่แกคบชู้แม่แกคบชู้แม่แกมันเป็นนางแพทย์สยาแม่แกมันเป็นนางแพทย์สยาได้ยินที่ฉันพูดไหมแกต้องฟังที่ฉันพูดว่าแม่แกมันเป็นนางแพทย์สยานางคนคบชู้นางแพทย์สยา
อยากด่าฉันก็ด่าไป แต่แม่ฉันแตะต้องไม่ได้ หาไม่ฉันจะเป็นคนอกตัญญูฟังผู้อื่นประณามแม่โดยไม่สะดุ้งสะเทือน
อีเด็กติ๋วรังแกหนู อีเด็กติ๋วมันรังแกหนูช่วยด้วย อีเด็กติ๋วลูกไพ่มันรังแกหนูช่วยด้วย
หยุดเดี๋ยวนี้นะทานตะวัน